สวัสดีทุกคนตอนนี้ Cryptic Depth ก็เข้า Wild Rift แล้วเราก็จะมาสุ่ม skin กันนะแก แต่เข้ามาดูที่อีเวนต์กันก่อนเลย ซึ่งอีเวนต์ครั้งนี้ก็จะไม่มีอะไรซับซ้อนแก นั่นก็คือเข้ามา สุ่มอย่างเดียว ไม่มีการเอาโทเค็นไปแลกใดๆทั้งสิ้น และอีกอย่างหนึ่งคืออะไร Morgana Prestige ไม่เข้าแกฉันงงมากคือยังไง เข้าแต่จีนหรือว่าเดี๋ยวจะตามมาที่หลัง อะไรยังไง ฉันไม่แน่ใจเลยแก ฉันขอพูดถึงอีเวนต์นี้ก่อนแก อีเวนต์เนี้ย กุญแจมันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ Depth token เนาะ Depth token เนี่ยจะราคาแค่100แก ซึ่งดีนะ ดีต่อใคร ดีต่อคนที่ เป็นนักสะสมแก คือถ้าอยากซื้อทั้งเซตเนี่ย ก็ดีเลยเพราะว่ามันถูก ถ้าเทียบกับอีเวนต์อื่นๆเนอะที่แบบกุญแจดอกละ400อันนี้มันแค่100เดียว แต่สำหรับคนที่อยากเข้ามาแค่ อยากซื้อแค่ skin เดียวอะ เข้าใจปะบางทีเราสุ่มไม่ได้ สมมติสุ่มจน เหรียญพอเราก็ซื้อมีโอกาสที่จะซื้อได้ไม่ต้องเปิดไปจนกว่าจะได้อะแก แต่อันเนี้ย สมมติว่าถ้าฉันอยากได้แค่ Morgana ตัวเดียว ฉันเลือกไม่ได้เลยแก คือมันต้องรอจนกว่าที่จะเปิดได้ มันเปิดไปเก็บตังค์แล้วก็ซื้อมันทำอย่างนั้นไม่ได้อะซึ่ง ฉันรู้สึกว่ามันแอบบังคับกันเกินไปหน่อย อีเวนต์อย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งอันนี้ฉันแอบไม่ค่อยชอบนะ วันนี้ ฉันตั้งงบไว้ที่ 10,000 ไวคอนะแก ไม่มีเกิน แต่อาจจะไม่ถึงก็ได้ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเปิดเท่าไหร่ แต่ว่าฉันตั้งไว้แค่นี้จะไม่มีทางเกินแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ชอบมากเซตนี้เนาะ แต่ดูแล้วคิดว่าไม่น่าถึง ก่อนอื่นก่อนใดเรามาดูก่อนว่า มีอะไรกันบ้าง อันนี้ยอดเปิดก็คือถ้าเราเปิด เราเปิดกุญไอเปิด token Depth เนี่ย ครบเท่านี้เท่านี้มันก็จะได้เนาะครบ7ครั้งก็จะได้ token Depth มาเพิ่ม10ครั้งได้อะไร10คำได้ recall ก็อย่างที่เห็นแกไม่สวยเลยสองฟองอะไรก็ไม่รู้ แล้วถ้าเปิด60ครั้งจะได้ emote ในเกมแบบดุกดิก อันนี้ก็สวยอยู่เป็นแบบ feel แบบสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบของ Miss Fortune เนาะแล้วถ้าเปิด100ครั้งจะได้ Home Guard ซึ่งไม่สวย จบ อ่ะ แก ฉันจะเติมครั้งละ10แล้วกัน เผื่อฟุกปุ๊บได้ Thresh ได้ Miss Fortune ก็จบเลยพอ ไม่เอาอันอื่นละ เริ่มเลยเนาะ กับ 5 โทเค็นแรก ปึ้ง แกโอเคทุกคนตั้งสติ นึกถึงหน้าใคร นึกถึงหน้าเมดิสันแบร์ แอริอาน่า ไทล่า แล้วก็แคซายแก นึกไว้ เริ่ม ปึ้ง คืออะไรอันนี้คืออะไร อ๋อ ได้หีบเลือก skin แก โอเค อย่างน้อยก็ได้แก เฮ้ยทำไมเปิดครั้งแรกเราได้เลยล่ะ แสดงว่าฉันเลือกได้หนึ่ง skin แล้วใช่ไหม เฮ้ยก็เป๊ะอยู่นะ เฮ้ยหรืออีเวนต์นี้ก็อาจจะไม่แย่อย่างที่คิด เปิดมาด่าซะแรง แต่ ครั้งแรกได้เลย ยังไง เหมือนจะเลิศอยู่นะ เปิดมาอีก5ปิ้งปอง ได้อะไรอ่ะ ถ้าโพสแก แอบน่าเบื่อเนอะอีเวนต์นี้ไม่มีอะไรลุ้นเลย <laughs> ได้แล้วหนึ่งอันได้มาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะเปิดเลย เปิดหนึ่งอันเลย ปึ้ง โซะ skin ไม่ออกเลย คือมันมีอะไรออกบ้างวะ ฉันอยากรู้อะ อ๋อแกฉันเข้าใจผิดว่ะ ฉันต้องขอโทษ คือ ครั้งเนี้ยมันไม่ได้ออกมาเป็น skin แก มันออกมาเป็นกล่อง แกฉันโอ้ยฉันไม่เข้าใจ ฉันงง อ๋อ อันนี้ก็ไม่งั้นก็ไม่แย่มากแก ฉะนั้นโอเคอยู่ อีเวนต์นี้ แหกไปซะเยอะ อีดอกสลวนเลย คือ รางวัลมันไม่ใช่ skin แกมันเป็นหีบเลือก skin เนาะ ซึ่ง ถ้าได้มาเราก็เลือกได้เลยว่าจะเอาอะไร โอเค อย่างนั้นโอเค ถือว่าเป็น <laughs> อีเวนท์ที่ดีนะคะ อีเวนต์นี้ <laughs> ถูกและดี เนาะ โอเค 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 เอาใหม่ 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 <laughs> โอ้ยสลวนเกินแก ฉันงง ดูไม่ครบถ้วนแล้วก็วนเข้าไปก่อนเนาะ เอาใหม่แก อีเวนต์เนี่ย <laughs> จะอธิบายใหม่เนาะ อีเวนต์เนี่ยคือ ถ้าเราเปิดเนี่ย เราไม่ต้องรอลุ้นแก คือถ้าเปิดมาปุ๊บ มี2อย่าง ไม่เป็น skin Miss Fortune เนาะ ก็เป็นกล่องเลือก skin แก ซึ่งหีบเลือก skin เนี่ย เราก็จะเอาไปซื้ออันไหนก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องเอาที่เก็บเปิดแล้วเก็บเหรียญไปแลกซื้อเนาะ อันนี้เราก็คือเลือกได้เลย แต่ขอให้ออก ประเด็นคือขอให้ออกอย่างเดียว อันเนี้ยมันจะอยู่ที่ว่าดวงแกงดวงไม่แกงยังไง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ก็ เหมือนจะเยอะอยู่นะ โอ้ไม่เยอะค่ะ 0.48 น้อยมากอีดอกกูงง ก็แอบออกยากอยู่ <laughs> คุณแม่ก็แอบออกยากอยู่ โอเคแกเปิดต่อ เพิ่มไปอีก10ปิงปอง เมื่อกี้เราเปิด10ดอกถือว่าออก1 skin เนาะ ไปเลยไป ไม่ได้เลยแกอันนี้ได้อะไร หีบเลือกกรอบ skin โอเค กับกุญแจออกไปแล้ว อ๋อคือรางวัลใหญ่มีแค่นี้เนาะ7รางวัลก็คือถ้าออกแล้วออกเลย โอเค ออกแล้วออกเลยถือว่ามันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับอันอื่นเนาะ ได้โทเค็นมาอีก2เปิดเลย เปิด2ก่อน ได้อะไรอีก กรอบ skin อีกแล้วไปแล้วก็เปิดอีก5ขอหีบ เอ้ยได้หีบแก แต่หีบเนี่ยมันเลือกได้แค่ epic ถูกไหมมันเลือกได้แค่4ตัวเนาะยังตอนนี้เรายังไม่ได้ fortune นะคือ fortune ต้องออกเลยต้องออกมาเป็น skin เลยไม่ใช่หีบโอเคงั้นขอเปิดต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน แก อีก10เนาะ ไป ตอนนี้30ดอกแล้วที่ซื้อมา30โทเค็นแล้วเปิด หีบเพอะหีบเพอะ เฮ้ย เป็นกรอบ skin กรอบ skin จะครบแล้ว กรอบ skin เยอะแยะ skin ไม่มีจะเอาไปเปิดอะไรจะเอาไปเอากรอบไปใส่กับอะไรหนู อ่ะเปิดต่อ หีบ อุ้ยออกแอบออกยากอยู่เด้อ10ดอกนี้ไม่ได้หอยอะไรเลยแก ไม่ได้หอยอะไรเลยตอนนี้เราได้ recall แล้ว ตอนนี้เสียไปเท่าไหร่แล้ว 3,000 ไวคอลอ่ะเพิ่มอีก10แกใครที่จะเติมมาใครที่จะทำแบบฉันนะค่อยๆเติมไปเผื่อเราพอแค่ไหนเราจะได้เลือกได้ไงถ้าเราเติมไปก่อนแล้วเราได้ skin ที่เราอยากได้อย่างเงี้ย มันก็จะเติมฟรีไปแล้วไงโทเค็นน่ะฉะนั้นค่อยๆเติมเองเนาะ ไม่ต้องรีบ เปิดไปอีก5 ฮิป ได้อีกแล้ว กรอบ skin เต้ไปหมดให้แต่กรอบกู skin ไม่ได้กูจะเอาไปใส่อะไร ไลออด หนู เอากรอบมาไม่มี skin แล้วมันจะไปใส่ตอนไหน ปวดหัวจริงๆ มาอีก5ออกหน่อยเถอะได้มาอีกแล้วหีบตอนนี้เราได้ครบไหม ได้หีบครบแล้วไหม หีบได้ไปกี่อันแล้วนี่ หีบได้มา3แล้ว3ก็ได้ Thresh ได้ Morgana ได้ Kayle โอ้จะเอา Fortune มันยากว่ะ สงสัยต้องเปิดหมดมั้งนี่แก ทุกคน ที่ใครที่แบบว่าหวังเข้ามาจะเอา Fortune ตัวเดียวแล้วแบบ รีบเปิดรีบเก็บเงินซื้ออะไรเงี้ยทำไม่ได้นะ สำหรับอีเวนต์นี้เนาะ แต่ถ้าเป็น epic อะอาจจะได้ง่ายอยู่แต่ถ้าเป็น Fortune แอบไม่เลิศแก ยังไงดีวะ นี่ไม่อยากเปิดจนครบเลยอะรู้สึกว่า เพราะ Fortune เราก็ไม่ได้เล่น แต่ skin มันสวยแหละ อ่ะเติมอีกหน่อยอะ อีก10เท่าไหร่แล้วนี่ 5,000 แล้วไหมแก โอ้ย 5,000 แล้วเด้อ 5,000 ไว้คอแล้วเด้อเปิดเลย แปลกๆเนาะ รับ โอ้โหไม่โอ้โห อันนี้คือ แห้งสนิท แห้งสนิท เลย คุณแม่ มันจะไม่ออกให้คุณจริงๆเลย อ่ะอย่างน้อย เอาให้ได้นี่ไป อีโมดไป อ่ะ เติมก่อน เติมอีก10นะ เติมอีก10แก เปิดขอเหอะขอเหอะกล้องอ้ายออกเหรอ
Hands off, Gabriella. Gabriella, hands off, Gabriella, la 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 la.
มาว่ะ เปิดได้แกไม่ต้องรอจนครบ เอาเว้ย เอาเว้ย พอเลยอุ้ยเติมไป อุ้ยที่อย่างนี้เราเติม5ดีกว่าว่ะ น้อยอะ เนี่ยแกพอเติมเยอะมันก็เป็นอย่างเงี้ย ขนาดเติมทีละ10ยังเสียดายเลยแก โอ้ยเสียดายอะแกเสียดายอะ โหเมื่อกี้ถ้าเติม5คือจบเลยไม่ต้องเติม10ก็ได้นี่ว่า น้อยอะแม่ ไม่เป็นไรเปิดให้มันครบๆไปอะเปิดครั้งสุดท้าย ถ้าได้กล่องมาจบเลยเดไม่ได้หีบไม่เป็นไร โอเคได้อีโมด เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดแล้วก็ไปเลือกเนาะ โอเคแกมาดูผลประกอบการกันฉันเสียไป 6,000 ไวคอล ได้มา 4 skin รวมถึง Miss Fortune ด้วยเนาะ ถือว่าโอเคนะ ไม่ต้องเปิดจนแบบเต็ม max แล้วก็ฉันขาดแค่ Pantheon ซึ่งฉันจะไม่เอาแก เปลืองเงินเนาะ เอาแค่นี้พอ ได้ Miss Fortune มาก็ชื่นใจและ ถือว่าออกยาก ถือว่าออกยากอยู่ แต่ก็ยังออกให้ ก็ขอบคุณ Riot ด้วย ขอบคุณดวงตัวเองด้วย ขอบคุณ เมดิสันแบร์ด้วย ขอบคุณอารีนาแกนเดรด้วย ขอบคุณไทล่าด้วย และแคนไอที่ ทำให้เปิดได้เนาะ ทุกคนว่าไงกันอีเวนต์นี้ นี่มีความชอบนะที่โทเค็นมันราคาประมาณนี้ นี่รู้สึกว่า กำลังโอเคแล้ว แต่ไม่ชอบที่ไม่สามารถซื้อ Fortune ได้เลย น่าจะทำให้ซื้อได้นิดนึง แต่ รวมๆแล้วก็อาจจะคุ้มกว่าอีเวนต์อื่นแก เพราะมันไม่แพงมาก ถ้าสมมติว่าอยากได้ แบบเข้ามาอยากได้แค่ Morgana หรืออยากได้แค่ Kayle อะไรเงี้ย ก็อาจจะเสียไม่เยอะแก เปิดครั้งแรกอาจจะได้เลย เปิด 5 ครั้งแรกอาจจะจบเลยอะไรเงี้ย ถ้าไม่เน้นกรอบเน้นอะไรเนาะ เอาแต่ skin อะ ซื้อแค่5โทเค็นพอ เปิดปึ้ง อาจจะได้เลย เป็นงั้นไป เนาะ วันนี้ก็หมดแล้วแก เดี๋ยวขอไปดูหน้านี้ก่อน โอเคแก ถ้าแกได้ยังไงเปิดอะไรได้มาแชร์กันได้เลย คอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะว่า ขาดตัวไหนได้อะไรเสียไปเท่าไหร่ หลายคนอาจจะดวงดีกว่าฉันก็ได้ เปิดมาปึ้งเจอ Miss Fortune เลยอะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้เนาะ มาแชร์กันแกสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแกเหมือนเคย ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ <laughs>